ยังไม่นอนเลยเนี่ยเดี๋ยวอีกจักหน่อยหกโมงแลงผมก็ต้องไปบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อการ นะครับผู้ผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ผมก็สิไปตอน นัดกันกับพ่อเอไว้หกโมงแลง นะครับออกจากบ้านขอนแก่นพอดีผมกับพึ่งมาหอดกลับมาหอดขอนแก่น ครับ พี่นิชาพาสสวัสดีค่ะน้องบอยมือมือขึ้นได้ไปหาแอนบอครับอยู่สุรินทร์ ครับหาเวลาพักบ้างนะ งานหนักรออยู่ข้างหน้าครับผม จัดการเจ้าของอยู่ครับ <laughs> กำลังแบ่งสรรปันส่วนสิ่งที่มัน ยื้อไม่ได้แล้วก็ซื้อขายกันไม่ได้เลยนี่คือเวลา ยังไม่ได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดเลยรอหลานกลับจากสอนนักเรียนตอนเย็นจังสิซื้อครับ พี่บอยบินญี่ปุ่นวันที่แปดกี่โมงครับตอนกลางคืนครับน่าจะไปถึง สุวรรณภูมิประมาณ สิบ ประมาณสองสามทุ่มประมาณนี้ฮะคือคือบินประมาณเที่ยงคืนนะครับมันก็เป็น ถ้าตามสากลนี่ก็คือมันเป็นวันที่วันที่เก้านะครับแต่จริงๆก็คือคืนวันที่แปดนั่นแหละ นะครับ มาขายบัตรกลุ่มปิดนะครับผู้ใดว่าท่านเอกเขากลุ่มปิด บอสช่วงนี้อย่าเพิ่งไปญี่ปุ่นโอ้ผมจ่ายค่าตั๋วไปแล้วสองแสนยกเลิกบ่ครับ ยกเลิกบ่หรือจังไงตัดสินใจซอยเนี่ย น้องบอยเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะครับผม บอสแม่ซื้อกลุ่มปิดตั้งแต่วันที่สองยังไม่ได้เข้าเลยอ๋อแม่อย่างนี้ครับใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับผู้ใดยังเข้ากลุ่มบอท่านใดเนี่ยกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับหรือถ้าใครแบบโอนแล้วส่งสลิปแล้วร้อยห้าบาทรอบนี้ฮะ ส่งมาเฟซส่วนโตผมก็ได้เดี๋ยวผมดึงเข่าเองตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะถ้าช้าพรุ่งนี้มันมันอาจจะฉุกละหุกหน่อยอาจจะได้เข้ากลุ่มช้าแล้วเราจะรู้สึกหนหวยนะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับผมมาไลฟ์เชิญทุกคนเข้ากลุ่มเปิดประตูให้ทุกคนเข้ากลุ่มนะครับก็หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับโอนแล้วก็ส่งสลิปมาเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะครับพรุ่งนี้มีพี่เป้ารัศมีแล้วก็น้องท็อปธนาชัยมาเหมือนเดิมที่สำคัญหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องว่าฮักว่าแพง นะฮะฮังเทือขยะเฝ้าไปถามหาผู้อื่นเถอะว่ามีศิลปินผู้ใดผู้ใดเดี๋ยวเวียนมานะครับไม่ว่าจะเป็น โตเกียวมิวสิกอันนี้ก็คือดิวกันแล้วน้องนกพงศกรเสียงวีหกน้องอาอายังสิก็คือดิวกันแล้วหรือเต้าหยองหรืออ่าเต้าหยองหรือพ่อเอกยังสิก็คือดิวกันแล้วแต่ว่ามันมาพร้อมกันไม่ได้มันสิมากองกันแล้วมันสิบ่มีหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เนาะนะฮะที่สำคัญก็คือมันเป็นไลฟ์ของใจเกินร้อยนะครับที่ อยากให้พี่น้องได้ ได้หายขึ้นหอดในช่วงปิดฤดูกาลที่เราไม่ได้ไปเดินสายแสดงนะครับแต่ก็ยังทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งทางไลฟ์สดแล้วก็มีสคริปต์ใหม่มีอะไรดีๆนะฮะที่อยู่ในกลุ่มนะครับการ อ่าเขาเรียกว่ารูปแบบการแสดงงานโชว์อีหยังจังเสร็จมันก็สิสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ในแต่ละ อี พี ก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ เวลาไลฟ์สดในช่วงเดินสายเนี่ยฮะแปดเดือนเนี่ยเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะเพราะว่ามันมีงานทุกมือเนาะการซ้อมการยังองค์ประกอบกัน ต่างๆเนี่ยมันก็มันก็ยากเราเดินทางเราทำการแสดงทุกวันสคริปต์ก็เปลี่ยนได้ไม่เยอะและที่สำคัญคือเราต้อง คำนึงถึงคนหน้าเวทีเป็นหลักแต่นะฮะไลฟ์สดในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้นะฮะมันมันคือคำสิ่งที่คำนึงที่สุดคือผู้ชมที่อยู่ในออนไลน์เพราะว่าเราไม่ได้เปิดให้คนข้างนอกเข้าไปดูนะครับ มันก็สิมีรายละเอียดตั้งแต่ไล่ดนตรีจังหวะดนตรีอะไรที่มันไม่ได้เร่งรีบ มาเด้ออัน ลุงเวียดเจ้าแบงโหลดผมคิดว่ามันสิได้หลายผมเลย
บ่ ข้อยสิกินมาม่า
โอ้มีเวียดกินมามา ครับมันก็จะมีอะไรที่มันหลากหลายให้ทุกคนได้ดูขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะ คุยไปด้วยได้ไหมครับ รอในกลุ่มแล้วจ้าลูกชาย อันอันอันใดที่พี่น้องพ่อจินตนาการออกอยู่นี่ก็อย่าถามเด้อครับอย่างเช่นน้องแฝดไปไหนนี่ถามสามเทือตอบสามเทือเลยได้ครับบัดนี้บ่ตอบเด้ออันคือคือคือจังสี่ไหมครับพี่น้องคือจังสี่ไหมคนที่ดูแลน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยมีเวลาอยู่กับลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือ แม่แตนพอดีช่วงนี้แม่แตนก็เป็นช่วงทำนานะแต่ช่วงใดที่แอนบอยยุงเสียแม่กับพาลูกมาเพื่อเสียมาอยู่กับกับพ่อกับแม่เนาะเราก็ได้อยู่ด้วยกันแต่ถ้าไม่เห็นแบบนี้แสดงว่าแม่แตนไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะครับแต่ว่าเพจแม่แตนอัปเดตตลอดเลยนะอัปเดตทุกสิบนาทีนะครับขันคนติดตามอีหลีนี่ก็สีหูคนถามนี่ผมก็เชื่อว่าหูอยู่แต่ว่าก็ ก็แบบอาจจะแบบ บ่บ่มีแนวถามข่าวกันเนาะอันนี้คือผมเข้าใจแต่ว่าน้องเพชรน้องพลอยถ้าไม่เห็นเนี่ยก็คือ ต้องไปส่องดูเฟซแม่แตนอ๋อจังสิไหมครับ คืออีหยังที่แบบว่าเฮ้าแบบบางอย่างที่จินตนาการได้อยู่เราก็ เฮ้ากับแบบถามคำถามอื่นที่เฮ้ารู้สึกว่า คำตอบมันอยู่ที่ผมคนเดียวจังสี่นะ มีพระเอกมาใหม่ครับนางเอกใหม่ก็สิมีแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ถึงเวลาเนาะ มันสิให้เฉลยทุกอย่างไปหมดมันมันก็สิบ่มีหยังให้ลุ้นเนาะ พี่น้องครับครับผม น้องเล็กมา อี พี ที่สามครับวันที่สิบสี่ กรกฎาคมครับผม เปิดแอร์แน่ๆ แตนไปนา ไม่ใช่ตื่นแล้วเหรอป่านนี้แม่อัปเดตทุกสิบนาทีอยู่แล้วนะครับ พี่บอยบ้านย่า และบ้านใหม่ไกลกันมากไหมก็ประมาณสี่สิบกิโลครับ บ้านย่าอยู่สารคาม ประมาณสี่สิบกิโลบ่ไกลอะครับ ขันขับรถอีหลีกับสามสิบนาทีหอดเนาะ น้องวิทย์ คิดอ๋อเรื่องไปญี่ปุ่น คิดว่าบอส คงเช็คสถานการณ์ดีแล้วถึงไป ผมก็เช็คกับน้องตลอด น้องก็บอกว่า อากาศก็เหมือนบ้านเราเลยตอนนี้ อากาศอากาศใกล้เคียงบ้านเราอาจจะเย็นกว่านิดนึง นะครับเช็คเรื่องลมเรื่องพายุเรื่องฝนเอียงสิครับปกติกับบอมี่ครับ เขาก็ ส่งเรดาร์แล้วก็ เขาเรียกว่า แอปพลิเคชันที่มันเตือนสภาพอากาศนะครับก็ปกติก็เลย คือถ้าไม่ได้ไปก็คือไม่ได้ไปอ่ะ บ่ได้ไปก็คือปีหน้าฟ้าไม่ก็จังว่ากันแต่ว่า ผมคิดว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ <laughs> เพราะว่าผมจองตั๋วกับที่พักสองแสนกว่าบาทจ่ายเรียบร้อย ตั๋วก็เอาบัตรเฟิร์สของ ไทยพาณิชย์ไปแลก พระเอกไม่ ไม่หิ้วใจ เขากุมไปละพี่ปา แจกบัตรตอนรับพระเอกไม่แน่ โทนสีเวทีปีนี้ใช่ไหมครับพี่โต้ง สีที่เราไม่เคยใช้ ปกติใจเกินร้อยสีคู่กับสีชมพูแล้วก็สีเขียว สีทอง แต่ฤดูกาลนี้เป็นสีที่ ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ ผมจะไม่ถูกโฉลกกับสีน้ำเงิน สีฟ้า แอนก็เช่นเดียวกันครับเกิดวันอาทิตย์เหมือนกัน สีที่มันสีทรงเสริมก็คือสีเขียว สีชมพู ก็เลย เวทีแต่ละปีก็สิวนๆกันอยู่ประมาณนี้สีส้มเป็นสีที่ผมมัก แต่ว่าสีที่เป็นสีมงคลกับคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือสีเขียวชมพู เขาเตือนว่าจะเกิดแผ่นดินไหวเหรอครับแม่สมหวังผลเจริญแม่จะให้ผมยกเลิกเหรอครับ ผมเช็คไปกับน้องน้องครับว่า บ่มีเอียงไหมครับ มันอยู่คนละภาค กับที่เกิดแผ่นดินไหวที่น้องไปไม่มีนะทุกคนสบายใจได้มีแต่อากาศร้อนด้วยจ้าแม่นครับอากาศร้อนเหมือนเหมือนเมืองไทยเลยครับแล้วก็ จะมีฝนตกแต่ก็ไม่ใช่พายุครับเป็นฝนตกแบบปกติเหมือนบ้านเรา ชอบการจับคู่เวทีกับชุดของปีที่เก้า มากค่ะทำถึงมากส่งถึงกันหมด คือ ในความเป็นในในในมุมมองของผมนะฮะ ทุกอย่างมันต้อง balance กันแบบพอดี บางทีถ้าเรา จัดกับลวดลายของเวทีหนักไปเนี่ยมันก็จะทำให้โชว์ drop เฮ็ดให้ชุดเฮ็ดให้การแสดงมันมันมัน drop ในมุมของผมเนี่ยผมต้องการ เวลาคนไปดูแล้วให้มันดูสะอาด เบิ่งง่าย โชว์อะไรแสดงอะไรออกมาเนี่ยจัด blocking ได้แล้วภาพมันออกมาสวย ไม่ว่าจะเป็นใครถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอมันจะต้องสวยมันจะต้องเห็นการแสดงมากกว่า เห็นฉากนะครับของเฮามันก็เลยบ่ได้ไปเน้นตรงฉาก เน้นอยู่ก็คือเน้นในระดับที่มันพอดีครับถ้าถามว่าสิว่าบ่เน้นสิว่าเฮาสิประหยัดบ่แม่นเด้ผมก็เต็มที่เหมือนกันกับการลงทุนนะ ขายยาสีฟันเลยจ้าอยากได้โปร มีแต่อากาศร้อนค่ะตอนนี้ที่บอสจะไปครับผม ผมไปญี่ปุ่นตอน สิบห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นไปลงเครื่องที่นาริตะ สนามบินนาริตะ แล้วก็นั่งรถไฟเข้ามาโตเกียว ไปพักอยู่ที่ ไปพักอยู่ที่ อ่าเขาเรียกว่าหอโตเกียวทาวเวอร์ใช่ไหมครับหอที่มันเป็นแบบเหมือนจุดเช็คอินของเจโตเกียว โรงแรมที่ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นโรงแรมแบบห้องเล็กๆกระทัดรัดแต่สะอาดนะครับสะอาดแล้ว สะอาดแล้วก็ดีครับที่นอนอะไรแบบคุณภาพมากเลยแต่ว่าเป็นห้องเล็กๆนะตอนนั้นถ้าจำว่าผิด เช่าห้องพักถ้าคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทแต่ห้องน้อยแห้งเด้ ห้องน้อยแล้วก็เตียงน้อยๆนึงแต่ว่า
คล้ายๆฮอปอินนี่
แม่นครับประมาณนั้นบ่ถึงบ่ใหญ่ซ้ำฮอบยินซ้ำแต่ว่าอากาศดีสะอาด ก็บริการดี
ขึ้นละนี่บ่
แม่นครับคิดเบิ่งว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนำถนนหนทางเนี่ยแทบจะไม่มีรถพอเข้าไปใช้ชีวิตอยู่รถไฟฟ้า
เขาสะอาด
คนอยู่รถไฟฟ้าเนี่ย พออยู่รถไฟฟ้าเนี่ย คนมันสิ หลายแม่นบ่แต่เสือบอกว่าคนหลายๆเขาเจ้าบ่ย่างต่ำกัน เขามีระเบียบวินัยโดย มันเป็นพื้นฐานของเขาบ่มีผู้ใดมาคุ้มไม่มีป้ายไม่มี
เขาเป็น
บ่มีเจ้าหน้าที่ที่สิมาคุ้มว่าเจ้าต้องต่อแถวเจ้าต้องอย่างนี้แต่ทุกคนมีจิตสำนึกว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แล้วเขาปลูกฝังมา มันก็เลยคนหลายๆนี่บ่บ่ย่างของขากันไม่คันมันเมืองไทยนี่ก็สิตำกันว่าซั่นเถาะ อย่างขึ้นบันไดเลื่อนหรือไปที่ไหนเขาจะรู้เลยว่าจะต้องชิดซ้ายชิดขวาอย่างประมาณนี้มันจะทำเหมือนกัน แล้วก็ พอ พอแต่ คนไปอยู่ในรถไฟฟ้าหลายๆมันบอก สถานีรถไฟฟ้าแต่ละสถานีก็จะเป็นฟิลเหมือนห้าง
สะอาดนั่นมันมา
เหมือนห้างเหมือนร้านขายของร้านกาแฟร้านอาหารเนี่ยสินะครับเศรษฐกิจมันก็สิไปอยู่หมองหัน ดีอยู่ หลายคนที่ถามเรื่องฉากเข้ามานะครับก็นี่แหละเราก็อยู่ยังอยู่กับคอนเซปต์เดิมอ่าคอนเซปต์เดิมว่า มันต้องส่งชุดส่งโชว์ นะครับต้องส่งชุดส่งโชว์ blocking choreograph ออกมาแล้วมันจะต้องดูลงตัวพอดี ครับ ดูจากออสซี่จ้าสวัสดีครับลูกบ้านขอไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ อัดเข้าไปใน อี พี ที่สามนะครับอัดเข้าไปใน อี พี ที่สามแต่ว่าก็จะเป็นบัญชีคู่นะ จะเป็นบัญชีคู่ ครับ ผมคงไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับเพราะว่า เพราะว่าตั๋วเครื่องบินอะไรก็จองไว้หมดแล้วที่พักอะไรต่างๆที่พักอะไรต่างๆอืมมีคำถาม เพิ่งเข้ามา บอสโนตกับหมอกรวินเลิกกันจริงเหรอครับ พี่น้องว่าต้องเป็นห่วงกับเพื่อนครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงนะหลายคนอาจจะเป็นห่วงด้วยความหักหรือใดๆก็ตามแต่ว่าเพิ่นระดับนั้น ไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตด้วยกันมาสิบกว่าปีสิบเจ็ด สิบแปดปีที่เพิ่นเว้าเนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจจนเติบโตได้ขนาดนี้ฮะ ลิ้นกับฟันธรรมดาการมีชีวิตคู่ผมกับแอนกับนี่คนติดตามคือสิหูว่ามันก็คือทุกคู่นั่นแหละครับมันก็สิเป็นคือ เพิ่นก็คือสิใส่ชีวิตบ่ต่างกันจากพวกเฮาดอกนะฮะก็คือคนธรรมดาทั่วไปเนาะมันก็อาจจะมี บ้างแต่มันเรื่องเป็นเรื่องของชีวิตคู่นะครับผมมองว่าคือผมอยู่ในเหตุการณ์เนาะ ผมอยู่ในเหตุการณ์ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมดาเลย มันบ่เป็นเรื่องที่น่าตกใจเลย นะครับ พี่น้องบ่ต้องคิดอีหยังกับติดตาม ติดตาม คือเก่านะครับไม่มีอะไรเลยไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าพี่ๆทั้งสองเนี่ย เพิ่นกะอยู่กันมาป่านนี้เนาะแล้วก็ทำอะไรด้วยกันมาขนาดนี้แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงที่มีธุรกิจที่มันโตมากๆเนี่ย เพิ่นคงสิมีวิธีการดำเนินชีวิตของเพิ่นแบบ แบบไม่ให้พวกเราต้องเป็นห่วงนะครับ แบบบ่ให้พวกเขาต้องเป็นห่วงแน่นอนครับผม น้องแฝดยังไปไม่ได้ครับผมผมไปกับแอนสองคนแล้วก็ไปน้อง น้องอ่า น้องวิวน้องสาวผมอีกคนนึงเพื่อที่จะไปเยี่ยมน้องคนสุดท้องที่อยู่ญี่ปุ่นครับเพิ่นได้สามีญี่ปุ่น นะครับเพิ่นได้สามีญี่ปุ่นเพิ่นกะ อ่า ผมกับน้องไปใช้ชีวิตอยู่หันหาสี่หาปีแล้วนะฮะก็เลยเคยไปยามเขาอีกเทื่อพอดีแอนเขาว่างผมก็ว่างคือผมก็อยากไปด้วยแหละ อยากไปแบบเหมือนกับพี่น้องกันเนาะเขาก็อยากให้น้องดีใจอ้ายไปยามไปหาถ้าถามว่า ไปเพื่อเที่ยว เวลาแค่สองมือสามมือเนี่ย มันบกคุมดอกครับแต่อันนี้คือตั้งใจไปที่จะไป ไปหาน้องเราก็อาจจะมีเที่ยวไปไหว้พระไหว้อะไรแล้วก็อยู่ในเมือง บอสบอยไลฟ์สดเดือนนี้มีกี่กี่ครั้งก็คือวันที่ห้านี้นะครับเป็น อี พี ที่สองแล้วก็วันที่สิบสี่ แล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะครับสาม สามครั้ง พี่ป๊อกกี้เช็คให้เราใช่ไหมครับไม่ต้องกังวลเด้อ แผ่นดินไหวในญี่ปุ่นเป็นเรื่องปกติอีกอย่างจะเป็น จังหวัดคาโกชิมะทางตะวันตกเฉียงใต้ ของญี่ปุ่น เอ บี ไปช้อปปิ้งในโตเกียวแบบชิลๆเลยค่ะ ขอบคุณครับ พระเอกเล็กมา อี พี สามครับวันที่สิบสี่ครับผม ผมก็อยากให้เพิ่นมาแต่ อี พี นี่อยู่แต่ว่า เพิ่นกับเพิ่งปิดวงเนาะแล้วก็จะจัดการตัวเองย้าย หาหอพักหาอะไร ทุกคน ที่อยู่ในหน้าจอขนาดนี้ ที่กำลังอยู่ในหน้าจอขณะนี้ฮะ ทั้ง สองพันสี่ร้อย คนทั้งที่มีคำถามและไม่มีคำถาม ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนทำตามผม กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างครับสนับสนุนไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ที่สองวันที่ห้าก็คือวันพรุ่งนี้ ของหมอลำใจเกินร้อย ที่จะมีงานโชว์มอบความสุขเอาความสุขไปแลกให้กับทุกคนหนึ่งร้อยห้าบาท บ่อยากให้ทุกคนผ่านไม่อยากให้ทุกคนมาจอบดูใน TikTok ใน YouTube ฟรี รักกันสนับสนุนกันบ่แพงครับ เฮาเอาผลงานไปขาย ขายอย่างหน่อยเชื่อว่าที่ติดตามกันโดยพื้นฐานคือเรารักแล้วก็เมตตาต่อกัน ฉะนั้นตอนนี้คือผมมาขอนะ กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็ช่วยซื้อบัตรหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ เดี๋ยวมืออื่นผมสิไปไล่ในกลุ่มมีอย่างถามผมสิตอบหมดเลยผู้ใดสงสัยอหย่างนี้ตอบ ผัดกะเพราแซ่บเนาะ
เฮ้ยครับ
<laughs> อ้ายมากรสนี่เลย เมิดแล้วอาตาชัย
หยุดบ่ได้เลยเฮียแตกเลย
ครับ รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับหกโมงนี่ก็สิไปงานต่อช่วงนี้โอ้งานลาดงานหลวงแบบภารกิจลัดโตแห้ง เดี๋ยวจะไปเช็คอยู่ในกลุ่ม พี่หน่อยรอในกลุ่มแล้วขอบพระคุณนะครับ แอนอยู่อีสานใต้ห้าวันครับ แต่ผมแล้วไล่สดวันที่หาแล้วผมจึงสิไปหาเพื่อน ไออาจครับแล้วไล่สดไออาจครับรถไปสุรินทร์เลย วันที่หกกลับมาขอนแก่น อ๋อวันที่เจ็ดกลับมาขอนแก่นแล้วก็ ไป ชัยภูมิไปก็สิไปรถตู้นะแม่นแล้วก็เข้ากรุงเทพเลย อาแต่ใจกับเบิ่งงานอยู่ เมืองไทยไว้ อยากให้บอสบอยและแอนมาออสอีกค่ะโอ้สิมีบุญได้ไปอีกย่ามใดเนาะพี่น้อง พี่น้องตอนรับดีดีครับยังคิดถึงอยู่นะครับ
ตั้งยางรถไปบ่ล่ะครับ ยางรถบีเอ็ม
เอาไปเปลี่ยนด้วยหลัง เปลี่ยนยูบีควิกนี่ก็ได้
ต้องถามกันครับ
ล่าสุดที่มันอยู่เนี่ย ที่มันใส่ได้บ่มีปัญหาแค่เปลี่ยนยูบีควิกนี่ในคอนแกนโลตัสเนี่ย
ผมเพิ่งก็เปลี่ยนนี่แหละ
อืม คนถามไม่เคยเข้าหรอกส่วนมากคนไม่ถามรออยู่ในกลุ่มนั่น ไม่มันก็ไม่แน่ นี่แหละรอบนี้แหละคนจะเข้าเยอะ อยากไปญี่ปุ่นไหม บ่ให้ไปน้ำนี้ <laughs> เขากลุ่มเด้อสันบ่ให้ไปน้ำนี้ ก็มีน้องสาวแล้วก็น้องสาวน้องเคยแหละไปน้ำกัน ก็จะให้เขาถ่ายคลิปแล้วก็ ถ่ายรูปจะเอากล้องใหญ่ไปด้วยนะครับ ก็มีที่ทำบุญมีออนเซ็นมี shopping mall มีเอียงประมาณนี้ครับกระสิบ ไปเที่ยวแบบไม่ต้องได้เดินทางไม่ต้องใช้เวลามากครับ เพราะมันเวลามันหน่อยเนาะไปแค่สองวันสามวัน สองคืนสามวัน นะอาจไปคุมงาน แทนช่วง นี่ ผลิตภัณฑ์ใช้ดีทุกอย่างเข้ากลุ่มแล้วขอบพระคุณครับ แม่ขอฟังลูกพูดอย่างเดียวชอบดูชอบฟังจ้าขอบพระคุณครับ อี พี ซี เห็นไปไต่น้ำในเรื่องบอร์ดต้องเราต้องขออนุญาตเขาคือของผมอะได้หมด ผมอะไรที่แฟนคลับ มีความสุขอะ ผมอะ เข้าใจแล้วก็ทำได้นะ เออแต่ว่าคุณผู้หญิงเพนอาจจะบอกคือเฮ้าเนาะบางอย่างบางอารมณ์บาง สถานการณ์หรือมันอาจจะแบบพอเรารับอย่างเช่นเอาผมรับปากแล้วเอาทุกคนไปเที่ยวใต้ด้วยกันนะ แต่พอมันเป็นแบบนี้มันมันคือมันเหมือนมันฆ่าข้อผมเนาะ มันเหมือนมันฆ่าข้อผมแล้วผมก็จะมาเก็บมาคิดอีกว่าเอ๊ะพี่น้องมาเราเพิ่นได้อหย่างมากับเราสนับสนุนเราแล้วเขาเขาจะได้อะไรอ่ะ ก็กังวลกลัวทุกคนไม่แฮปปี้ไม่ถูกใจไม่พอใจประมาณนี้ครับ กินผัดกะเพราครับแม่ กันเลยแบบเวลา คือของผมอะได้แต่เวลา เวลาที่จะมีลักษณะนี้ต้องแอน เซเยสโอเค มันถึงจะดำเนินการได้ เข้ากลุ่มทุกรอบค่ะตรวจสอบได้เลยขอบพระคุณพี่ทุเรียนเห็นครับผมเห็นเห็นชื่อตลอดครับผม อืม มันจะเกิดสึนามิมาทำบ่ได้ยุดทะเลเลยครับ ซื้อ อี พี นี้แน่นอนขอบพระคุณครับ เข้าวันแรกที่เปิดขายทุกรอบเห็นครับผม พี่อหย่างนี้บุญพามบุญพามบอก นามสกุลเห็นทุกรอบเลยครับ ซื้อไว้บ่เบิงกับซื้อคือเก่าโอ้ยขอบคุณครับผม ขอบพระคุณพี่อ้อมนครพนมนะครับบอกว่าเห็นแค่บอสก็ดีใจแล้วขอบคุณครับ ตำหงแสบบ่ไหน ว่าปันใดเต
บ่กล้ากินหลายอะเผ็ด
มันเป็นจังซี่แหละมากินซื้อมากินอยู่เฮียน สิบ่ค่อยคือกินอยู่ร้านเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวคือกัน ร้านได้ว่าแซ่บๆอ่ะพ่อพ่อซื้อมากินอยู่บ้านแล้ว บ่เข้าท่า ขอบคุณครับไม่เคยพลาดสัก อี พี ขอบคุณพี่ไก่ขอบคุณคุณแม่อุไรนะครับ ทางบอร์ดบีกกับกินเพื่อนเพิ่งว่างว่างสายกันเมื่อกี้กับบิ๊ก เพิ่งว่างสายกันบางหันนี่ครับเพิ่นมาแต่เชียงใหม่เพิ่นไปกรุงเทพ เห็นข่อยบ่จาได้เข้ากลุ่มไปครับแม่สมหวัง ไม่เคยคาดหวังว่าซื้อกลุ่มปิดว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ต้องการสนับสนุนน้องในทุกกิจกรรม เพราะรักและศรัทธาในชื่อใจเกินร้อย โอ้ผม แคปไปก่อน มันหิวใจ แต่ก็พยายามที่สุดแหละครับว่า ก็พยายามที่จะ มองว่าความสุขของทุกท่านมันคืออะไร คือตรงไหนก็พยายามที่จะใส่ตรงนั้นเข้าไป ว่าจะซื้อ ตอนน้องแอนไปญี่ปุ่นโอ้ยซื้อตั้งแต่รอบนี้แหละร้อยห้าบาทครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดนะเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับตอนนี้เลย